ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสู้ผู้สุขคนนะครับผมเอามือนี้มาอ่ะศาลพระภูมิกันนะครับพี่น้องมาตามแนวทางหลวงพี่เอนะครับพี่น้องหลวงพี่เอซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมเสียดใบหนึ่งแต้มนะครับงวดนี้หลวงพี่เอเพิ่นมาขออยู่ที่ภูมิตรงนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี มาขออยู่ที่ภูมิตรงนี้นะครับได้ตัวได้นั่นอ่ะขอไปเบิ้งภูมิกันก่อนพี่น้องไปกราบกราบคารวะภูมิกันก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอานี่ครับผมทางเขามานะครับก็ง่ายสะดวกกันนะครับนะครับผมศาลศาลปู่ยางคำติ
แม่นครับศาลปู่ยังคำ
ครับศาลปู่ยางคำนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมซึ่งหลวงพี่เอเพิ่นก็มานับถืออ่านับถือศาลปู่ยางคำกันนะครับก็มาขอแนวทางกันจุดนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่ะมากราบนมัสการกันอ่ะมากราบขออ่ะพรกันจะก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่ครับศาลปู่ยังค่ำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งหลวงพี่เอเพิ่นเคยโชคเคยมีโชคมีลาภเคยอ่าถูกสามตัวตรงกันนับครั้งบ่ถ้วนนะครับงวดนี้เพิ่นก็มาจุดธูปขอศาลปู่ย่างค่ำกันนะครับตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับศาลปู่ย่างค่ำนี่ครับพี่น้องต้นย่างต้นบักใหญ่นะครับพี่น้องนะครับต้นย่างต้นบักใหญ่มื้อนี้มีแต่ต้นย่างกันนะครับนี่ครับผมต้นย่างกันนะครับส่วนด้านพุ่นกับต้นย่างกันใส่ล่าอยู่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้อ่าทางไทบ้านหรือหลายๆอำเภอหลายๆหมู่บ้านมาร้องอุโปกันนะครับ
ง่ายเป็นโอบบ่หูนะครับเด้อ
โอ้ต้นใหญ่ดีเนาะ
ประมาณสามคนสี่คนโอบนี่เนาะ
ห้าคน
เนาะใหญ่ครับ
ห้าคนโอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไอ้นี่พาแดงๆนี่เพิ่นโชคดีบ่เพิ่นมาผูกนี่ฮะ
ครับเพิ่นเพิ่นบาไว้
ผ้าสีเจ็ดสี
เอ่อญาติโยมเพิ่นบาไว้บาสอบได้บาสำเร็จทุกทุกอย่างที่เพิ่นขอไว้นะครับ
ครับผม
สำเร็จแล้วเพิ่นก็เลยมา
โอ้เพิ่นเพิ่นมาขอ
มา มาผูกผ้าเจ็ดสี
มาขอบนบานจาก
บนบัน
ปู่ย่างค่ำเฮานี่
แม่นครับ
นะครับ
นี่แหละครับหม้องศักดิ์สิทธิ์
อืมครับผม
ของ วัดป่ายางนะครับ
ครับผมโอ้
ครับเบิ่ง
ขอโชคขอลาภได้แล้วเพิ่นอยากได้หยังกะมาถวายเพิ่นตัวนี้
สังเกต แม่นครับ
มีฮอดรถมีฮอดเครื่องบิน
แม่นครับ
นะฮะโอ้ครับผมนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มานี่ยุ่งหลายพี่น้องยุ่งหลายนะครับ
ยุงหลายครับเพราะว่าเป็นป่า
เป็นป่านะครับพี่น้อง
เป็น หนาทึบครับ
นะครับผมเอาส่วนหน้าทางของหลวงพี่เอเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาขอเมื่อคืนนี่บ่หรือเพิ่นมาตอนไหน
อันนี้เซียนนาดีบ่ได้ถามเพิ่นละเอียดเด้อครับแต่ว่าหลวงพี่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาขออยู่ประจำนะครับ
ครับผม อืม
หลังจากจ่อมือหวยออกเพิ่นสิมาขออยู่นี่นะครับ
โอ้ก้อนหวยออกเพิ่นสิมาขออยู่นี่เลย
แม่นครับ เพิ่นมาขออยู่นี่ประจำเพราะว่าเพิ่นใส่ฉายาของเพิ่นศิษย์ปู่ยางคำอยู่แล้วครับ
ครับผมโอ้ศิษย์ปู่ยางคำ
ครับ
ครับผม เอามื้อนี้
ตัวเลข ตัวเลขของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ฝากเซียนนาดีไว้
มื้อนี้มีโอกาส ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขเพิ่นซึ่งเพิ่นมาขอแล้ว
ครับผม เพิ่นฝากตัวเลขไว้กับเซียนนาดีอยู่แล้วครับ
โอ้เพิ่นฝากตัวเลขไว้เพราะว่าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นไป
ครับเพิ่นใน
ลงอุโป
ครับเขาในปาฏิโมกข์นำเพิ่นนะครับ
เขามาติปกอ่าครับผม ก็ได้มาอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขกัน
ครับ
เดี๋ยวให้พอนาดีว่างไว้ก็ได้หรือสิจับก็ได้
ครับ
นะครับนะครับผม เอามาเบิ่งกันนะครับผมแนวทางของหลวงพี่เอนะครับ ซึ่งมาขออยู่ที่ศาลปู่ย่างค่ำกันเพิ่นเป็นศิษย์ของปู่ย่างค่ำกันนะครับ
ครับ
มาเบิ่งกันงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดเด่นตัวใดงวดนี้มีเฮกันเอ้าเพิ่นเคยถือมาสามตัวตรงหลายเที่ยแล้วบ่
นี่ล่ะหม้องเพิ่นได้งวดที่เพิ่นได้ เจ็ดแสน
โอ้เพิ่นได้เจ็ดแสนก็มาขอนี่ปู่ย่างค่ำเฮานี่
อยู่นี่ครับสามตัวแตกอยู่นี่ล่ะ
ครับผมบัดนี้เส้นอดีขอไป
ยังครับ
ยังบ่ได้ขอ
ยังบ่ขอ
เอาเอาพี่น้องที่ครับผม
โอ้ยุงหลายพี่น้อง
นี่ครับ ตัวเลขของหลวงพี่เอนะครับผมศิษย์ปู่ยางคำ
ครับ ครับ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมอย่าไปตีด้วยยุ่งคอยไล่เอาว่าสั่น <laughs>
<laughs> เกียรติอภัยทาน
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นให้เลขมาทั้งหมดมีห้าโคนบ่
ครับ
ตัวเด่นของเพิ่นนี่มีสามโค
ตัวเด่นของเพิ่นมีสามคู่ครับ
สามศูนย์ห้าศูนย์สองเก้า
สองเก้า
ตกกันเพิ่นนี่เจ็ดหนึ่งกับห้าสาม
ครับ
เลขสามตัวเพิ่นโอ้เลขสามตัวก็มีตัวนี้
นี่ล่ะครับเลขสามตัวไฮไลท์ของเพิ่นครับ
ครับผมห้า
ห้าสองเก้า
ครับผม
มันออกเลขลาวมื้อคืนเนาะ
โอ้ห้าสองเก้าออกเลขเล่าไป
ครับ ครับ เพราะว่าเราเสียดายอยู่มื้อคืนคันแม่นเราลงทุนมื้อคืนเราก็ได้เลขลาว
ครับผมบัดนี้หกห้าศูนย์
ครับผม
โอ้หกห้าศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์สาม
ครับผม
ระวังให้ดีนะพี่น้องศูนย์สามสามศูนย์นะครับ
เคยแตกสามตัวเด้อครับเด้อ
โอ้เคยแตกสามตัวบ่
ครับ เคยแตกสามตัวครับ
ครับผมวันนี้เพิ่นเพิ่นมาขอสามตัว
ครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมเพราะว่ายุ่งหลายนะครับก็ว่าโดนบ่ได้อ่ะเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับผมเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็
โอ้ยยุงหลาย
ให้พอใช้ได้ดีอ่าอธิบายให้ฟังกันต่ออ่ะพอเปิดกล้องกันเลย
ครับ
ครับผมเอานะครับนี่พอเส้นได้ดีคือว่าหลวงพี่ศิษย์หลวงปู่ยางคำ
ครับ
เพิ่นเคยมาขออยู่นี่สามตัวแตกแล้วมันบ่
แม่นครับนี่เพิ่นมาขออยู่จุดนี้ครับ
ครับจุดจุดไหนครับผม
จุดนี้ครับหม้องเพิ่นมาขอ นี่ครับหม้องศาลปู่
โอ้มาขอศาลนี่
ครับศาลปู่
ครับผม
ครับเพิ่นสิหาพาข้าวมาเลี้ยงอยู่ทุกมื้อเด้อครับเด้อ
ครับผม
บ่แม่นแต่เฉพาะวันพระนะครับเพิ่นสิหามาเลี้ยงทุกมื้อ
โอ้เพิ่นสิหาเพิ่นคู่มื้อ
ครับ
โอ้ยเขายังเขายังเต็มกล่องอยู่พี่น้อง
ญาติโยม
เอฟ ซี เบิ่งดู
แม่นแม่นครับ
เขาเต็มกล่องมีอาหารของหวานของข้าวข้าวหมากข้าวผู้
ครับ
นะครับ เอฟ ซี เห็นหิวบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแม่ถั่วแก้วเอามาเบิ่ง
นี่เบิ่ง ลาง ลางเทื่อก็เบิ่งอยู่
โอ้ในในนี่มีตัวเลขบ่นี่หามึงกันพี่น้อง เอฟ ซี
เลาว่าเบิ่งอยู่ต้นยางเด้อคันอยากเห็นตัวเลขนั่นเลาว่า
โอ้ให้เบิ่งอยู่ต้นยาง
ครับ
ต้นยางต้นไหนเนาะบาดนี้
ต้นยางต้นนี้ล่ะต้นหลังศาลนี่ครับ
เพิ่นให้เบิ่งสูงๆให้เบิ่งต่ำๆ
ครับแล้วแต่โชควาสนาผู้ใดมันซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นว่าให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาอยู่ต้นยางนะครับต้นยางใหญ่เพื่อ เอฟ ซี ท่านใดอาจหูแก้วตาทิพย์นะครับเห็นตัวเลข้
โอ
บ่คือกันนะครับ
ครับผมเอาเห็นแล้วพี่น้อง
โชคไผโชคมัน
เอฟซีเห็นแล้วนะครับศูนย์ห้าศูนย์ว้า
<laughs>
โอ้ยบอกจะเขาขายของเถอะแอดก็ได้ท่านครับผมอายุตรงกลางๆนะพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ เอฟ ซีก็เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ
อ่ะ
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวเลขตัวใดนะครับ
เอาเอาเรื่องเขามาไกลคือบ่เห็นเป็นตัวเลขเนาะบัดนี้
เป็นตัวเลขเป็นหลายตัวเด้แล้วแต่ตาไผตามันนะครับเพราะว่าบ่ได้มาจุดธูปขอปู่เพิ่นเด้อมาขอบุญบารมีของปู่นะครับขอโชคขอหมานนำเพิ่นขอ
เอาประมาณนี้เนาะ ครับผม ครับผม
ให้เราอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เอาเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อ่าหลวงพี่เอเพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่นี่ให้เบิ่งเอาตาไผตามันนะครับพี่น้อง
ป๊าดยุงแม่บัดนี้
ตาได้ตาอาดีได้ตาไล่เสียนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะบ่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นนะครับบ่ก็อุบไว้นะพี่น้องอุบไว้เอาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเอาครับผมยุ่งหลายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี ออกไปด้านนอกกันนะครับผมนี่ครับเคยสามตัวแตกนะครับสามตัวแตกนะครับหลวงพี่เพิ่นเคยมาขอสามตัวแตกกันอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในนี้ก็มีตัวเลขคือกันว่าซั่นต้นย่างกันนะครับอ่ะบ่เห็นแล้วบ่เป็นหยังพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่ะออกไปข้างนอกกันยุ่งหลายพี่น้องแอดขั้นหลังเอาละ <laughs> เอามาให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอกันอีกรอบนึงนะนะครับ
ครับเอาไปตุนไปหยิบจับลอตเตอรี่ครับ
ครับผมเอานี่ครับผมแนวทางของตัวเลขของหลวงพี่เอนะครับซึ่งเพิ่นมาได้มาขออยู่ที่ศาลตรงนี้ ได้นะครับสามตัวเคยแตกเจ็ดแสนมาแล้วพี่น้องแตกเจ็ดแสนมาแล้ว
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ได้สามตัวกับมีห้าสองเก้า ห้าสองเก้าสองเก้าเอาเลขเล่าอาจจะกลับมาออกอีกอะไรพี่น้อง หกห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เลขสองตัวเพิ่นเน้นให้สามหางสามคูเนาะ มาได้ดี
ครับผม
สามศูนย์ห้าศูนย์สองเก้าตัวกันไว้กับเจ็ดหนึ่งกับห้าสามอ่ะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม ไปหาไหนยุ่งหลาย เอาครับพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาวิเคราะห์กันนะครับ เพราะว่าเป็นป่า มื้อนี้อากาศครึ้มฝนตก เพิ่งจะหยุดกันนะครับ ก็ได้ยุ่งก็ได้หลายนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ให้พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับ เด้อนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเอาไปเป็นแนวทางกัน โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ นะครับ ขอให้โชคๆกันหมานกันเด้อพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้โชคหมานกันรวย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 